พี่จีนริมเลกลับมาแล้ว โยนฝาหม้อทิ้งแรงๆ แล้วเดินไปหาอาหารทะเลมาเติมในหม้อกันดีกว่า Let's go เหมือนวันนี้พี่แกจะโชคดีมากๆ เดินมาเจอหมึกกระดองตัวเบ้อเริ่ม กับปูเสฉวนหน้าตาน่ารักอยู่คู่ด้วยกัน อย่างกับพระเจ้าประทานพรมาให้ยังไงอย่างนั้น สิ่งแรกที่พี่จีนทำเลยก็คือเขย่าเอาปูเสฉวนออกมาจากเปลือก ตามด้วยราดซอสวาซาบิลงไป แล้วกินกันสดๆคำโตๆตรงนั้นเลย ไม่รู้ว่าอร่อยไหม อันนี้ก็ต้องไปลองชิมกันดูเองนะ ส่วนปลาหมึกกระดอง พี่แกก็เอามาใส่ลงในหม้อไฟ แน่นอนว่าอย่างเดียวมันไม่อิ่มอยู่แล้ว พี่แกก็เลยไปเดินหาต่อ จนได้มาเจอกับแมงกะพรุนที่นอนเกยตื้นอยู่ริมหาด พี่แกก็เลยใช้พลั่วขนาดเล็กเจาะเข้าไปในเนื้อแมงกะพรุนเป็นรูปสี่เหลี่ยม และเปิดออกดู เพื่อดูว่าข้างในมีอะไรซ่อนอยู่ สิ่งที่ได้เจอนั่นก็คือ ลูกปูตัวเล็กๆจำนวนมาก ก่อนที่แมงกะพรุนตัวนี้จะมานอนเกยตื้นอยู่ริมหาด ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้มันจะกินปูตัวเล็กๆเข้าไปซะเต็มที่เลย ดูนั่นดิ ยังมีปูตัวเล็กๆเหลืออยู่เต็มเลย พี่จีนก็เลยหยิบขึ้นมากินนะครับ ไม่ได้กินแค่ตัวเดียวนะ แต่เหมาหมดเลย เอาล่ะ ได้เวลาลองชิมเนื้อแมงกะพรุนดู พี่แกบอกว่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ต่อมาเขาก็เดินมาเจอกับปลาหน้าตาแปลกๆ เจ้าปลาตัวนี้ก็คือฉลามกบ เป็นปลาที่หาเจอได้ยาก และเสี่ยงใกล้จะสูญพันธุ์ แต่พี่จีนเราไม่สน จับลงหม้ออย่างเดียว อันนี้ก็ไม่รู้นะ ว่าพี่แกรู้เรื่องนี้หรือเปล่า ระหว่างรออาหารทะเลในหม้อสุก พี่จีนเราก็ไปเดินเล่นแถวๆนั้น ได้เจอกับปลาปักเป้า เขาก็เลยทำให้มันพองลมเล่น แล้วนำมาขัดรองเท้า เอาล่ะ ในที่สุดอาหารในหม้อก็สุกแล้ว พี่จีนเราเริ่มกินอย่างอร็ดอร่อย เปิดคำแรกด้วยปลาฉลามกบ แต่ไม่รู้ว่าอร่อยไหมนะ สำหรับใครที่เคยกิน ก็คอมเมนต์รีวิวรสชาติกันมาหน่อยนะครับ